ลาวเตรียมพร้อมนับถอยหลังเปิดเดินรถไฟข้ามแดนเชื่อมจีนนะครับ นะ สำนักข่าวซินหัวนะครับ จากเวียงจันทน์นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ มีการประชุมล่าสุดนะครับ จะเปิดแนวชายแดนนะครับ เพื่อดึงดูดการลงทุนนะฮะ ตลอด 2 พื้นที่ฟากฝั่งเส้นทางรถไฟนะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะครับ รถไฟจีนลาวนี่คือจีนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ดังนั้น 2 ธันวานี้หลังจากที่จีนลาวเขาเชื่อมประเทศนะครับ ก็คงมีการเปิดประเทศให้เราคนไทยหรือคนอาเซียนเนี่ยไปนั่งกันนะครับ นะ ดังนั้นก็เตรียมนะครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวไปนั่งกันได้เลยนะครับ น่าจะมีสัญญาณเปิดประเทศเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าทุกประเทศในอาเซียนก็พยายามที่จะเปิดประเทศเนื่องจากต้องการดึงดูดการลงทุนนะครับ จากต่างชาตินะครับ ถ้าไม่เปิดมันก็ไม่ไหวนะครับ เงินมันก็ไม่หมุนนะครับ โอเคนะครับ FC ทุกคนเราก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะ ธันวานี้คาดว่าจะได้เดินทางแน่นอนนะครับ และไทยก็เปิดประเทศแล้วด้วยนะครับ เราไปเที่ยวนะครับ กลับมาที่ไทยเราก็ไม่ต้องกักตัวนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ นะ มีอย่างเดียวก็คือตอนนี้ก็แค่เตรียมตัวไปเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ